สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุมสุขคนครับพี่น้องครับมา เช้าวันสดใสสดใสเมื่อคืนนี่ นอนกับบ่หลับมาเฮาเบิดคืนพี่น้อง
มา
ครับมานี่ครับมา หาพ่อใหญ่ส่องมาผูกแขน
ทำขวัญ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับพ่อใหญ่ส่องผู้เห็นผู้แรก ครับแล้วก็โทรหาพยาบาลเนาะพากันมาเบิ่ง เราก็จน เขาสุดหมดละอืม
เอามาเห็นที่ไหนมันก็ขอโทษพุ่นนะ
ย่านอยู่บ่เมื่อคืนนี่นอนพากันนอนหลับอยู่บ่
มันก็ มันก็ รับเนี่ยมารับเนี่ยขันหูมาก็ติดตานะ
แม่น
เออติดตาขึ้นมาเลย
ขนาดในบ้านยังคักข้างนอกจุบ่คักบ่ขึ้นมาเมื่อคืนนี่
มา
เมียดเอ็มซิมไหม มากับ
อ่า
หอน
ได้ไปได้ได้ไปนอน
เช่น
ครับผม
นำกันแล้วสามคนเมื่อคืนนี้
เช่น มาอยู่
เอานี่เห็น ว่าได้เนี่ย
โอ้
ผูกแขนเนี่ย
เอาไฟบ่
เอา
เออ
ไฟ
ไฟเอาไฟเอาไฟ
หักไฟมันนะ
ไฟเบิดแล้วบ่
ผูกแขนเนี่ย
เอามาเอามาเอามา
เออมาตัดตัด
เอื้อนควัน เป็นไงเพิ่นเนี่ย
กินเอายอมใจ
โอ้ยภูมิใจไอ้น้องมันเจ้าก็หลายนะแบบบ่ได้
อืม
เอ้ภูมิใจภูมิใจแฮง เอา
มาครับมาโอ้
ดึงเอาเด้อดึงเอาตัดเอา
นึกเอา
เพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้
มาเลยครับ
เอ้า
อ่าเห็นควันเอินควัน
อ่า
เห็นเราเห็นผู้แรกโอ้ยเป็นข่อยเห็นนี่ ได้อาบได้อาบน้ำมนต์แล้วข่อย
แบบ บ่ย้านแต่ว่าหันจักเป็นแนวไหนบ่ฮู้คือความรู้สึก
คือตั้งใจอยากให้หมู่อยากให้อ้ายน้องมามานำก็เลย
อืม
อืม
ฟ้าว บัดนี้
ฟ้าวด่วนๆเนี่ยนะ
เหตุการณ์สงบแล้วก็สิลอยตัวขึ้น
เออ
ขาพับเพียบนั่งอยู่บ่เซา
เนี่ยโชคดีเด้อ
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวย
ฮะ
อ่า
รวยคือสิเมื่อยแล้วก็มองเลยเนาะ
เอ้าบ่ดีเห็นแต่โอ้ย
ห่วงเลยบ่
จักจักนั่งนั่งย่ำไหนบ่ฮู้
อืม
นั่งลงบ่ฮู้เมื่อเด้
นั่งลงเลย
เออหมายว่ามาดีตั้งสติได้โอ้ย จะได้ว่าน้องเอ้ยยังไม่ยังไม่เห็นแนวนี้
ครับ
เออ มานี่ก็ลุกขึ้นมาแล้วเนาะห้องน้อยไก่ลุกขึ้นมาสิไปแก้วหัวหัวไอ้เทิงก็หายามไปนั่งลงอีกเลยอืม
เออ
ก็ได้ว่าโอ้ย
ตั้งสติซะก่อนเนาะ
เออมึงก็มาเก็บอยู่นี่ตายก็มาตายอยู่นี่เนาะจนได้เว้าพุ่นแล้ว พอจะเป็นบ่าวก็มากินน้ำกันอยู่
โอ้มันมาหาอยู่บ้านซะ
โอ้ยก็อยู่นี่ประจำ
กิน
จริงๆแล้วก็หาหาอยู่หากินเท่าอยู่
ตาย เอ้ยแถวนี้เนาะ ตายก็มาตายน้ำใหม่เนาะจนได้ว่า
สมัยบ่ทันได้สร้างเรือนมาอยู่มาใส่เงียบอยู่หลังบ้านเราย่างมาผู้ดี เราว่า ว่าหามาใส่แนวได้เงียบเพิ่นว่าเบิ่งเราสิบอกเพิ่นว่าเราสอน
ภูมิใจไอ้น้องเรียวเรื่องของของเรา
เออ ครับผม
ยังดีใจอยู่ภูมิใจบ้านเมืองของเรา
เออ
นะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ถือว่าว่าตั้งใจได้เติบ
เห็น
วันนั้นก็ยังสุดนะอืม
<laughs>
ยังว่าไอ้น้องว่าโอ้ยเจ้าคือว่าอะไรมาไหนพยายามตั้งใจ พอมา
กำลังคุยกัน
พ่อใหญ่แล้ว เอามา
เออ มาห่อข้างเดียว มาเมืองเฮาดอก
อืม
มาแดงก็ไปมาแตกวุ่นนะ
คนคนใจเนี่ยคนมือบ่ครับ
แล้ว
อ้าวอยู่ดีแม่เด้อ
ให้สูให้หลงให้ไปเด้อ
เออให้ไว้ลำด้วยลำด้วย
เจ้าให้พ่อให้พ่อจะหกตัวเด้อบัดนี้
ลูกหลานให้ลำด้วยรวยต่อไปเด้อ
ให้พ่อหกตัวเนาะ
อืม
โอ้ย
แม่น
ว่ามาแรกถึงมาขอหวยอยู่มันสิคืออยู่
อืม
มันตั้งแต่แล่น
พ่อได้อยู่ได้เสียปู่
เอา
ฮะ
ได้อยู่ได้
เมื่อคืนเห็นหมอหลานก็บอกอยู่
อีตายนั่นเพิ่นให้อี
ใคร
ที่ตายบอกที่ศูนย์ที่ศูนย์เห็นเด็กกูเจอที่ต้นไม้นั่น
ตายอีตายเห็นเลขสี่ตัวเดียวก็เลยเอาศูนย์ใส่ น้อยเมื่อคืนนี่คืออยู่
คือกับ ห้าน้อยสี่ศูนย์
น้อยแล้วเออที่ศูนย์
เนี่ยที่ละ
ที่ตายนี่ตาย
ตายมันว่าเห็นเลขสี่ตัวเดียวมันว่าก็เลยคนตายก็เอาศูนย์ใส่
เห็นเด็กที่ตัวเดียว อืม
เรื่องมันเป็นวันที่สิบสี่เมื่อวาน
สี่ศูนย์
ออกที่ศูนย์นี่เขาหน่อยมันขึ้น
ก็ได้อยู่
น่ะ
ปกติ เขาก็ได้หลายอยู่ตัวหลายคนอยู่
ใครก็ใครก็พยามาอยู่ห้าหก
เอารถเด็กรถเพิ่นบอก เดี๋ยวนั่ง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 ปะ
ครับครับครับ
หลับเป็ดก่อนยังมา
เอาเอาเอาอย่างครับ
กินหลับเป็ดก่อนยังมา โอ้ยลูกหลานมาหาหมอมขึ้น
แม่ครับมันคือในหมาหอนสุดทาง
เรื่องนี้
เพื่อนบ้านก็ฮ้อน
นี่หน้าบ้านก็หอนจะเป็นหอนอะไรกัน
แต่ว่า แต่ว่าบ่ทอ
บ่ทนจะสิได้
บ่ทอขึ้นว่า
พอขึ้นบ้านเนาะ
หมาแลนใส่
ขึ้นบ้านนี่มันเงียบ
ม้อยแลนใส่เฮาลงไปพุ่น
ตอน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 บ่ทันได้เห็นบ่ครับ
อ้าวเขาว่า แม่นมื้อนี้ขึ้นยังบ่จำว่าเห็นน่ะนะ
อืม
อาจแสดงว่าเราสิมาบอก ว่ามาหาอยู่นี่
ตอนนั้น หมาเห่าก็ได้ลงไปทั้งทั้งหางหน้า
หมาเขาก็ไว้พุ่นที่บักนี่บ่เคยเฮาเนาะบักนี่
อืม
ก็บักบักนี่ก็บักหนึ่งที่ไปเห็น
อืม
เขาจัดบ่เห็นเลย
หมาก็ฮูลงไป
หมาไปเกี่ยวหญ้าแล้วมางัวไปลามที่ไปไปนำประจำเรื่องหมาม่วนนี่
เออหมาก็ไปนำเนาะเนาะ
เออบัดนี้ไปฮอดหันมันแล่นใส่ มันบ่จักว่าสิเนี่ยมันก็แล่นเข้าไป มีว่าแตกบึ้นอยู่นะ
ที่แรกนะ
เฮาก็ไปตรงให้นั่นนี่พอดีเลย
อืม
งัวขึ้นแม่นเพิ่นโดนตัวโอ้ยเอาไว้ลูกก็หมองเลยมันตัว
เขาว่าอย่างมันเร็ว
เออ
รถสามคัน
เออกระโดดโดนบาดเดียวเท่านั้น
บาทเดียวเท่านั้นเลย
อ่า
เห็น
เข้าสุดเลย
ป้าก็ตามหาอยู่แต่บ่
มันมันตกใจ
บ่คือน้อยเดียวครับ
โอ้ยบ่ขาดบ่ขาดว่าจะเป็น
บ่คาดคิดว่าสิมาอยู่นี่เนาะ
บ่ขาดว่า
พากันลงทั้งหัวเลยเว้ยเพิ่น
อืม ไผก็ว่า
เพิ่นเพิ่นนึงก็ว่าเห็นขี่ไปพูดมาแล้วก็น้ำไป
อืม แนวแนวไผก็ว่าเห็นอยู่พุ่นเนาะ
เนี่ยครับ
อืม
นี่มันก็แปลนเนาะ
คิดว่าบ่มาดอกแนวนี้ก็ว่าแนวบ่ขาดว่าสิมา โอ้ยหันจักมาแนวหัว หลังจากนั้นงานของเรามีแม่ใหญ่ก็เสียแม่นล่ะ
ครับ
ก็บ่ได้เอาหัวไปลามหัน
อืม
หลังจากแม่ใหญ่แล้วก็มาอืมมาลามให้เทิงเห็นไหม
ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาบ่ได้เอางัวไปลามทั้งทั้งสุดพุ่นจักเทื่อ
ม่วน บ่บ่
ตั้งแต่เกิดเหตุมาบ่ทันไปจักเทื่อ
อืม บ่เพิ่นได้ไปคือแต่ก่อนไปอยู่แต่เกิดเหตุมาบ่ได้ไปจักเทื่อ ก็เลยมื้อนั้นเอามาเห็นว่าให้สองมัน
ครับ
ให้ใหญ่
อาๆ
ไปลำแล้วเดี๋ยวเอาตุกไปหัน ก็สิไปเกี่ยวหญ้าบาดนี้
เออ
ยามแลงมาหญ้าบ่ได้คั่วมันกิน
อืม
ขอให้มันจักหน่อยนะพอได้กินยามแลง
ครับ อาจจะไป
ไปแล้วถือกินอยู่มื้อที่แรกนี่มันให้ที่แรกถือกินนี่เหม็น
เหม็น
ว่าแต่หนูตาย
อ๋อมาแต่หนูมาแต่หนูข้าวบ่วงเน่า
อืม ว่าแต่หมูเขาหวังน้อง
อืม
บัดนี้มันบ่แม่นซะดีแล้วว่ะ
เออ
ลงไปให้ลงหมดยางให้ก็เสียงานว่ามันสิบ่พอเกี่ยวว่า
เออ
ลงไปพอดีตัวนึงไปก็มาก็แล่นเข้าไป
มาแล้วเขาไปก่อน
เออเนี่ยมาก็แล่นไปก่อนเนี่ย ไปว่าอึ้น
เออ
มันงัวเข้าไปน่ะป้าตัวบ่จักดำจักเหลือง แต่ว่าส่วนมากดำนี่ล่ะหลาย
มันลายมือเนาะ
ให้เหลืองมีแต่แขนนั่นน่ะ
แสดงว่าสิสิเฮ็ดแต่มื้อแรกเนาะ
โอ้คิด
แต่มื้อก่อเหตุเนาะ
คิดว่าที่มันก่อเหตุเลย
แต่อากาศมันเย็น
แต่เขาว่าไปพูดอาจจะไปมาเห็นห้อยรถมันกลับหนี
ฝนก็ตก ภูกระแตนบ่
แม่นมันกลับหนี
อืม ตอนแรกตอนแรกว่าสิเฮ็ดอยู่ภูกระแตมันเปลี่ยนติเนาะ
มันเปลี่ยนเขาว่าเขาว่าเหียนี่เขาว่าไปอยู่ปกติ
อืมแต่กี้มันก็รกอยู่
เพราะว่าเขานำเห็นอยู่ว่าแม่นมันก็เออ
แต่ก่อนภูกระแตมันรก
อืม
ครูบาเพิ่นมา เอาพระประธานมาไว้ก็พากันทางก็เลยเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนอืมอืม
ย้านคนเห็นแน่เนาะ ก็เลยเปลี่ยนใจกลับรถ
แต่ว่าเราจะไปอยู่จะไปหอดคนอยู่อาจจะกลับมาบางทีจะกลับมาไปเอาของอยู่วัด
อืม
มันเขาบ่ได้
อืมอืม
แต่ว่ามันหลาย
คนเห็นแล้ว
คนเห็นแล้ว
ก็เลยกลับ
คนเห็นที่ครับ ทีนี้ไปไปบ่ได้คิดว่าในใจ
แม่น
เลยมา จบอยู่นี่ซะที่ว่าบ่ โอ้ก็ไปใส่กุ้งกุ้งก็ไปเกิดได้เด้สองมือมัน
กูกับเขาดีดี
เอ้ยกุ้งเขาดีเลยว่าโอ้ย
โอ้ยมันมองหากินสองวันนี้
น่า สองมือกุ้งเขาแบบว่าเป็นอะไรเอ้าผิดปกติเด้กุ้งฝนตกบ่น่ะ
เออ
ฝนตกบ่กุ้งยังเขา
ผู้มือก็ได้
เมื่อวานก็พากันก้อยกินอยู่นี่
ผู้มือก็ได้พอได้กิน
ผู้มือซ้ำพอได้กินซ้ำหนึ่งนี่
เออ แต่สองมือมัน
มือสองมือเลยมือละ
ผิดปกติ
มือละโลสองโล
โอ้
ผิดปกติแห้งแม่
กุ้งเขา อืม
เอามาก้อยกันว่าก้อยกินวันนี้ตอนไก่ที่เที่ยงก็ชวนเอาผักหอมมาให้เด้ผักหอมจี้ผักหอม
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ลงไปเจอโอ้ย
อ่าครับว่า
อ่า
ทำการมาผูกแขนพ่อใหญ่เราเราเห็นผู้แรกนะครับเนาะ เกินคนเราเราก็ผูกแต่เช้าคนละ
ดี ดีใจภูมิใจแล้ว
เอามาสวย นะครับอ่ะคลิปนี้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับมาสอบถามพ่อใหญ่เบิ่งเลย
อ่า
เป็นกำลังใจให้กันเนาะถ้าเห็นผู้แรกก็จะเป็นจังไงแล้ว อาบน้ำมนต์กันเช้าเช้าว่าจะบุญนี่ เดี๋ยวก็คุยกันอยู่ได้ว่า กับพยาบาลกับตำรวจว่า
อืม
ว่าสิย่าง เลาะหวยเลาะห่วง พอก่อนโอ้มาพอดี
ตำรวจผู้นี้ดีแฮะ
กำลังคุยกันอยู่ครับ
ยอมรับดีแฮะแล้วปลอบใจ
แม่น
ตั้งใจด้วยพอตั้งใจด้วยพอ
ตั้งสติ
ตั้งสติ
ให้ปากคำ
อืมเราว่า โอ้เก่งดีนะเพิ่นน่ะ ให้กำลังใจก็ก็ดีใจขึ้นมานะก็ เมื่อนขึ้นน้อยก็คือยังบ่เห็นได้เรื่องนี้
เออ ครับ
นาที่ว่าเพิ่นว่าโอ้นาพอคือเหลือแห้งแท้จังดอกเพิ่นว่า
คนสอบเนาะ
เออ
นั่นเด้พัดลมแม่นเด้
จนได้ชุดเขาก็สิได้เติบนะ
แม่
คนบ่ญาติจักเทื่อมันบ่บ่มาตกสะเพอเรื่องนี้ก็เป็นตาย้านนะ
นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องเห็นมอเตอร์ไซค์มีคนถามหาหลาย
บ่
มันจมอยู่หม่องไหน
โอ้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับไป ครับพี่น้องครับมา บางคนถามว่าเห็นมอไซค์อยู่หม่องไหน นี่ครับนี่ครับมองที่เห็นมอไซค์นะครับ สมประทานนะครับมามาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ มีเรื่องวะ ก็มีแมงเหรอ โอ้ยหามึงเลย ป้าตาย ก็เป็นกูเรียนตัวนี้ นี่ครับนี่ครับมองนี่ครับที่เจอมอไซค์เนาะเป็นกระจิขี่รถมาเสียเนาะ ลงนี่ พุ่งเลยบ่ แต่ว่ามันก็มีห้อยมอไซค์ ฝนตกบ่เนาะ โลกจะโล่งกี่บ่
นี่นะพุงเล้าลงนี่แล้วเลย
ลงนี้เนาะ
อืม
แล้วขี่ลงไปอีกเลยมันมันน้ำบ่เลิกเลยนี่
แม่น
ชี้ชี้ชี้ลงไปบนบ่
แม่น
น้ำบ่เลิกมันเป็นพรานหินอยู่นี่ แต่ก็เป็น
ห่วย
ปลาปลา
นี่ครับ จุดที่นะครับ พระที่ก่อเหตุ มันขี่มอไซค์ ลงไปตรงนี้นี่ไม่มีใครเห็นเลย หรือขี่เลาะไปเลาะมาอย่างก็ไม่เห็นครับ น้องเท่ากับ ฟู่ขึ้นมาเนาะกับคู่มือรถกับฟู่อยู่ข้างรถละแต่คนบ่ได้สังเกตกับสิแนมบ่เห็น เพิ่นเอารถทีมหน้าตรงนี้ เดิมเดินเท้าเนาะครับเนาะย่างไป ตรงพูดครับ กกคุณเอิ้นกกเสบียงก็ยัง
กกสะแบง
กกเสบียงครับนี่ เดินทางนี่ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเนาะ สองสามประมาณสามร้อยเมตรนะครับย่างไปผูกข้ออยู่กกเสบียง แต่ว่าไม่ได้ผูกอยู่กกเสบียง ผูกอยู่กกกกว่าตาย รถที่เพิ่นผูกก็คือกกว่ามันตายแล้ว สร้างว่าขาดมันหักลงมาเนาะมันหักมาก
แม่น ของแท้บ่นี่
ใช่ เนี่ย
มันก็เฮ็ดเหี่ยว
เออ อืมเสียเก้าเลย นะว่า ตากระตายครับต้องใช้ไปกินน้ำมันเครื่อง ตากระตาย นี่ครับจุดนี้เลยนะ เนี่ย ตรงนี้เลยครับ เพราะอันพ่อใหญ่สองแล้วมาใส่ที่คนพบศพครั้งแรกอะ มือสองมือมาก่อนจะพบศพนั่น กุ้งเขาที่ละสองสามโลมันดักกุ้งมันสมประทาน กุ้งกับเขาดีดีว่าสันพิษสังเกตอืม แต่ว่าก็บ่ไกลครับ สมมติว่ามือแรกที่เขามาตามหามือแรกที่เขายางไปเห็นว่ายังก็พออืม แต่ว่าก็บ่คิดขาดว่าเราจะมา ผูกอยู่ไกลบ้านอยู่ตีนบ้านแม่งเฮือนคนเนี่ยนั่น นี่เฮือนคนอยู่นี่ เนี่ยเฮือนคนอยู่นี่ก็บ่ไกลนะ แล้วก็จะบ่หกปานใดก็แปลนอยู่ นี่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็อัปเดตนะครับที่สอบถามกันมาอาการ เอ่อน้องเป็นยังไงเนี่ยปลอดภัยเดียวปลอดภัยเลยครับพี่น้องครับปลอดภัยเลยเนาะ กินตอบสนองได้แล้วแต่ก็ยังยัง อยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่นะครับเนาะ ตอบสนองได้แล้วนะครับปลอดภัยถือว่าปลอดภัยแล้วไปเออ นี่นะครับ ประธานบ้านนายแกคงจะไม่มีใครมาหาปลาอีกนานพอสมควรเด้ นี่มันแรงเขาจะมาทาตึงแหบ่ ข้าววาจาท่วน
โอ้
โอ้ปลาก็คือดีดีเว้ย สวบจับจับจับอยู่ไหม กุ้งกระไรว่าสันพ่อใหญ่สองว่า พิษช่างเกียรติกุ้งจะได้มันคือเขาคักเขาเนี่ยเดียว เธอโลสองโลพวกเธออะไรแต่พ่อปนพ่อกิน นี่นะครับประมาณนี้ โอเคครับผมนะครับเอามาให้เบิ้งครับพี่น้องครับบางคนก็ถามว่ามอไซค์ทีมไปไซนี่นะครับน้องน้ำสมทานว่าในเกียร์จุด พอมอไซค์ แล้วก็ทีมมอไซค์ไว้แล้วก็สิย่าง ไปทั้งพุ่น ผูก ผูกคอตายที่ใต้ก้งสะแบง อืมอ่ะ ครับนี่นะครับพี่น้องครับเอามาให้เบิ้งสุดท้ายท้ายสุดปิดคดีปิดเกมเรียบร้อยชาวบ้าน ตอนแรกย่านคนตอนนี้ย่านผีนะครับพี่น้องครับ ผมเป็นตะยูแล้วเออ วัดเคลื่อนมากะเฮาดีดี แล้วแรกจะ ถ้ามีโอกาสขั้นบยันจะมาถ่ายบรรยากาศรอบบ้าน ให้เบิ่งว่ามีเหยียบเงาขนาดไหน ตอนแรกย่านคน ตอนนี้ย่านผีครับฝากไว้ให้คิด
ว่า ใจก็ย้านคือกัน
สวัสดีครับ โอ้ร่มกูฟันแห้งเลย
ยังยังไม่แรงมาถ่ายคลิปบรรยากาศอีกดี